ศรัทธาประนมมือเนอหลวงพ่อจะได้น้อมถวาย มุทิตาสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ในโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้ประนมมือประคองอัญชลีได้ถวายความเคารพนอบน้อมบูชาในพระเดชพระคุณหลวงปู่โดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอจะเป็นตัวแทน และในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาในเมตตาท่านพระอธิการสุกันชัยปิยวันโน เจ้าอาวาสวัดนันตาราม ในนามคณะศรัทธาวัดนันตารามในนามคณะกรรมการวัดนันตารามจะได้น้อมถวายมุทิตาสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ขอกราบอาราธนาครับ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายประคองอัญชลีนะครับเด้อหลวงพ่อเจ้าวาดวัดนันตารามได้น้อมถวายมุทิตาสักการะในโอกาสนี้ครับ และอันดับต่อไปนั้นในนามคณะศรัทธาประชาชนอำเภอเชียงคำอันการนำโดยของท่านนพฤทธิ์สิริโกศล ในอำเภอเดินทางมาจึงฝ่ายคณะสงฆ์พุทธ พุทธอาณาจักรและ อาณาจักรทั้งหลายก็ได้น้อมถวายมุทิตาสักการะนะครับ ญาติโยมจะได้กราบพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับเด้อ กราบ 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 และในพิธีนี้ศรัทธาญาติโยมเอาท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีกรรม ถวายทอดผ้ากฐินทานณโอกาสนะครับผมมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเชียงคำหลวงพ่อท่านพระครูสุภัทรพรหมคุณวัดยวนเป็นประธานและหลวงพ่อท่านพระครูสิริพยาจานุกูลที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอภูซาง หลวงพ่อท่านพระครูพยัคฆ์วราภรณ์และท่านพระอธิการสุการชัยปิยวันโนและพระมหาเถรานุเถระและก็พระสงฆ์ผู้จำพรรษาร่วมไตรมาสณวัดนันตารามนี้ครับ ศรัทธาเอาท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตให้ใสได้ตั้งใจให้ดี ตัวแทนท่านคุณโยมศักดิ์ชัยคุณโยมสุดาวันเตชะไกรศรีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในโอกาสนี้ครับ อาธีระเจริญอายุวัฒนมงคล ในปีที่ เก้าสิบสอง พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เมตตาจากจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางเมตตามาเป็นประธานบุญประธานกุศลกับเฮาท่านทั้งหลายเรียนเชิญศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้คนผู้ท่านได้ประคองอัญชลี น้อมนึกถึงพุทธคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัยในโอกาสนี้
เชิญครับลงมือครับ
เรียนเชิญคุณโยมจันทิราหานคำพาได้กับที่นั่งรับรองเดิมนะครับและในโอกาสนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่จะเมตตา นำเฮาท่านทั้งหลายเพื่อเป็นมังคละกับคณะสงฆ์คณะศรัทธา วัด ในโอกาสนี้ศรัทธาญาติโยมได้ประคองอัญชลีนะครับเนอะ ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาในเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงปู่จะเมตตาเป็นประธานนำไหว้พระนะครับ
บูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยา อิมินาสกาเลนะ คณมังการังกโรมาเช
มายังวันเต ติสาระเนนะสห ทุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทัง กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานีปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
กล่าวคำสุมาขอทานก่อนเพื่อว่าจะได้เป็นมงคล ได้ชำระยังเครื่องของกินของทานทั้งหลายศรัทธาตั้งใจประนมมือนะครับ
ธเมภันเต สาธุสาธุสาธุโอกาสะภันเตกะเดสะปะยังสกุตัน ปณิตาไลรัตนาบันแปลวพังแก้วเจ้าทั้งสามประการในที่กาลวันนี้ก็เป็นวันที่มาเดือนนี้ออกเจ็ดคำก็ได้มาจับจอดกับเติมเติม ยังสมณะสัตตานัมราสัตตาภุกาตัง ลายทั้งสองคณะคณะ ทั้งเปล่าพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาสาธุเจ้าภิกขุสามเณรแม่ชีโยคี ผู้ปฏิบัติธรรมวัดพระเจ้าเราเท่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องคณะกรรมการ อาสัทธาเจ้าบ้านจอมทองและสัทธาชาวบ้านอาพยาวทั้งหลายก็ได้สนองคงไว้ทุกแต่งานตาน เรื่องในงานทำบุญทอดกฐินเพื่อสมทบทุนบูรณะหลังคาพระวิหารวัดนันตารามนี่แหละนะ กาทางอะไร วิตังบุปผาบานดวงดอกก็ดอกดอกไม้ องค์พระแก้วเจ้าทั้งสามประการกับทั้งสัพพวัตถุทาน การมีหลายหลากสัพพะปะเสียงจุอา นาน ดาวผู้กาจากเวทวังกะไว้ยามเมื่อสัตตาสมณสัตตามุลสัตตาผู้กาทั้งหลายได้ที่กรรมก็บัวเป็นไปเสียจากกองธรรม อันนี้ทางสิ่งบุพเจตนานี้บ่ได้บังเกิดขึ้นตั้งแต่ไหนใจ มุญจนะอาภาลาภกเจตนาอันได้ทำบุญทอดพระป่าทอดกฐินในวัดนันตารามในวันนี้และคงมีใจของแววดวงชื่นยินดี เตระธรรมก็บัวเป็นกรรมมาที่แปดจึงตั้งแขวนสุมา ขอพระแก้วเจ้าทั้งสามประการกับทั้งสัพพวัตถุทายโหนสา เสียจากเกินสู่จันฟ้าและในประเสริฐโมใสเป็นปัจจัยในชาตินี้และชาติหน้า แก่สัตตาสมณสัตตามุลสัตตาปุกาทั้งหลายสู่ผู้ทุกคนทุกตนทุกองค์วัสนีตันเดี ดังผู้กาจักขอสุมาตังบทบาทมาลี วกายตวะเลวจีตวะเลมโนตวะเล สันติจโตสังอสันติจโตสังปมาทัตโตสัง นามามิสัพพวัตถุตานังสัพพังโตสังขมันตุโน
บุญหลวงปู่ ได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อเอาได้สุมาขวดตานแล้ว ของกินของตานนั้นบริ สะอาดบริสุทธิ์หมดใส เวลาได้ติดวิมานเปล่งแสงอันงดงาม การกินการตานนั้น บางเทื่อเราได้ข้ามน้ำและเตียวกาย ให้ทุ่มน้ำลาย บางเทื่อก็ได้ตั้งใจก็ดีบ่ได้ตั้งใจก็ดีพอกินพอทานนั้น ก็จะได้ บาสะอาดสดใสเมื่อได้สุมาขอทานแล้วก็จะได้เป็นที่สะอาดบริสุทธิ์สะอาดหมดใส อันเป็นอริยประเวณีอันดีงามพระเดชพระคุณหลวงปู่เมื่อได้ประพฤติปฏิบัติมาและศรัทธาเอาตั้งทั้งหลายจะได้ตั้งอกตั้งใจ จะได้น้อมถวายผ้าจีวรกฐินเป็นทานในวันนี้ อันเป็นบุตรของคุณโยมพ่อวิชาญเป็นลูกคนสอง ท่านอาจารย์ได้ไปศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนากับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ห้ามไป และในโอกาสนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่จะเมตตาเฮาตั้งทั้งหลายคือได้ประคอง กับผ้าจีวรตานแล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่จะเมตตา นำเฮาตั้งทั้งหลาย กล่าวถวายผ้ากฐินหน้าตานในวันนี้ศรัทธาตั้งใจนะครับเด้อ พร้อมแล้วบอกครับ
ขอศรัทธา ตั้งจิตให้ดี เพื่อจะได้เป็นมหากุศลกับโยมทั้งหลาย ถ้าจิตเราวอกแวก วุ่น สวยงามสันใด จิตใจของเราจะ ทำบุญ เราตั้งจิตดี บริสุทธิ์นะ ต่อไป ว่านะโมพร้อมกัน อาตมาจะได้เป็นผู้นำ ขออนุญาตท่านในโอกาสนี้ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมะการัง อโลมาเส นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สะปริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะ
กฐินะ
ทุสัง
ทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิไขตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆ
หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย